ถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างรูปนะครับ ก็ ชี้ให้เห็น ส่วนประกอบต่างๆนะครับของหลังคาเนาะจะได้รู้ศัพท์ว่าเขาเรียกอะไร ว่ายังไงบ้างนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ก็จะเป็น ครอบ สันนะครับสันหลังคาแบบปรับมุมได้แบบที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีชิ้นพิเศษตรงนี้นะครับตรงที่ เป็นหน้าจั่วนะไว้ไว้ปิดมุมหน้าจั่วนะครับ แล้วก็มีครอบข้างนะครับก็คือแนวนี้ นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นครอบสันหลังคาแบบที่เป็นมุมตายตัวเนาะสิบห้าองศานะครับ แล้วก็จะมี ครอบข้างตรงนี้อันนี้ไว้ใช้ปิด ปิดชายหลังคานะครับปิดชายคาตรงนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นครอบข้างเหมือนกันก็จะมีครอบข้างในแนวจั่วใช่ไหมกับครอบครอบข้างที่เป็นแนวนอนอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนรูปแค่เอามาให้ดูว่า ส่วนประกอบของหลังคาที่เราอาจจะได้เห็นในแบบก่อสร้างเนี่ยนะครับ เขาจะพูดถึงตำแหน่งไหนยังไงบ้างนะครับ